1เรียนเชิญท่านสัมผัสคนได้เลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งป้ายที่ขึ้นมาที่ท่านเห็นอยู่นี้คือกไก่ททง49เป็นการยาวๆกับการเปิดงานในครั้งนี้ค่ะ
สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้พร้อมไม่พร้อมคะ โอ้เสียงเบามากเลยแล้วต้องมี
ชยธรรมพรหมสอนที่เคารพ กับผมในนามของพี่น้องประชาชน คนบุรีรัมย์ การประมูลทะเบียนเลขรถสวยของจังหวัดบุรีรัมย์ในครั้งนี้
ทะเบียนรถเลขสวยจังหวัดบุรีรัมย์ครั้งที่ 7 ในหมวดอักษรกไก่ทอทง การงานก้าวหน้าธุรกิจการค้ารุ่งเรืองในวันนี้
บุรีรัมย์ ท่านธัชกร หัตถาธยากูลท่านรองปลัดกระทรวงคมนาคมแล้วเนี่ยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับส่งเสริมในเรื่องการงานและอาชีพของครอบครัวผู้ที่ได้รับประมูลไปเนี่ย สำนักงานขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับยังได้นำแผ่นป้ายทะเบียนทุกแผ่นนะครับเพื่อไปทำพิธีอธิษฐานจิตนะครับโดยเกจิอาจารย์หลวงพ่อเมียนกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดบ้านจะเนียงวนารามอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์การประมูล ทะเบียนรถเลขสวย รถนั่งส่วนบุคคลไม่เกินขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์ในวันนี้ นะครับกรมการขนส่งทางบก
มากที่ได้เจอท่านในวันนี้และได้รับเกียรติจากท่านนะคะในช่วงของการเปิดงานนะคะอย่างเป็น
ท่านทัชกรหัตถาธยากูลค่ะ
บริเวณด้านหน้า เอาไม่งาน449 449มาจากไหนไม่ทราบ200,000 บาทค่ะ พี่แน่ใจนะคะแน่ใจนะคะเคลียร์ค่ะนับไอ้ทอทงค่ะโฟหนึ่งจบไปเลยนะคะ400,000
1ค่ะ364ค่ะล่าสุดคือ364ท่านได้อยู่ถึง4นับ1ค่ะ14,000นับ2 15,000ค่ะ932ค่ะ27,000ค่ะ032ค่ะ27,000นับออกมานะคะทำการประมูลขายนอกตลาดอีกหนึ่งครั้งออกหมายเลข285ค่ะ
อยู่ที่ใจเท่านั้นถ้าใจท่านยังสู้อยู่ท่านเดินหน้าต่อไปเลยค่ะต่อไหมคะนับหนึ่งอยากชนะมันต้องสู้อย่างเดียวนะคะแต่สำหรับท่านในตอนนี้ในตาโนณวัดเจเนียงวรารามจังหวัดบุรีรัมย์นะคะการขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์จะทำขึ้นนะคะก็เลยบุรีรัมย์มากๆปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูง
ใจเลยนะคะ แจ่มจรัสอยู่ในป้ายทะเบียน
สูงที่สุดใน4จังหวัดนี่คือสุรินทร์นะคะที่จบไป 1.5 ล้านนะคะวันนี้ถือได้ว่าหนึ่งในนั้นจะเป็นท่านไหนเศรษฐีเจ้าสัวท่านไหนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะขออนุญาตเรียนนี้ท่านอยากได้จริงยกต่อสู้ขึ้นมา700,000ค่ะ216ค่ะ10,000 บาทค่ะ216ค่ะไม่ผิดหวังเลยที่สาวสวยเดินไปหาท่านนะคะเพราะฉะนั้นค่ะขออนุญาตเรียนเชิญเกียรตินี้นิดนึงนะคะท่านคะต่อไม่ต่อสู้ไม่สู้ค่ะเอาไงดีคะต่อไหมคะต่อไหมเป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ดีคะเลขที่ถือได้ว่าคุณค่าสูงสุดนะอยู่เสมอและวันนี้จะเป็นของท่านหรือไม่ข ให้ท่านคิดและตัดสินใจนะคะเอายังไงดีเอ่ยสู้ไม่สุดแล้วจริงๆ801,000เป็น 820,000 บาทค่ะหนึ่งได้ขับรถสวยป้ายทะเบียนดี และก็มีบารมีด้วย สร้างบารมีให้กับตัวท่านเองด้วยกท499999ออกมาเป็นเงินแบบนี้ค่ะ นี่คือความสุขที่อยู่ตรงหน้าและท่านคว้าไว้ค่ะ 910,000 บาทค่ะคือต้องให้ท่านพิจารณาเลยค่ะ ให้ท่านคิดเลยค่ะเอายังไงต่อไปนั่นไงคะท่านยังไงดีในสายตายังดูลังเลหนูเลยไม่กล้าเคาะเลยนะคะสายตายังดูลังเลอยู่ค่ะนะเจ้าของป้ายนี้อย่างแน่นอนเคลียร์นะ อะไรนั่นไงสามค่ะขอเซ็นประมือด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะกท9999ค่ะจบการประมูล 910,000 บาท15สวยกไก่ททง9999คุณค่าที่ล้ำค่าทั้งหมดทั้งมวลคือป้ายนี้ 9999 จริงๆค่ะและในวันนี้ก็ทำราคาสูงที่สุดแต่ช่วยติดต่อที่รถด้วยรวมไปถึงโตโยต้าป้ายแดงกไก่สุดช่วยติดต่อที่รถโดยด่วนนะคะเป็นรถตู้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะ